คลิปนี้จะจบเมื่อโดนเสอะไรจ้า อย่าโดนสีที่เลวมากๆนะ เขียวเข้มมันจะไปมีหรอไม่เอาไม่เอามันไม่มี ไปสีแดงจะสาว เข้าเกมมาแล้ว ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าถ้าไม่รอดก็คือ ไม่รอด เขาบอก อย่าไปเกรงใจมันเลยมันไม่ใช่แดงหรอกมั้ง มันคือสีชมพูมั้ง อย่าเลยเออสีเขียวเข้มก็มีเนี่ยทำไมเราไม่เอาอ่ะ เออโกงกันนี่หว่า ไม่เป็นไร เราผิดไปแล้วใช่ไหม โหเหลือเวลาตั้งสองนาทีเนี่ยเข้าไม่ทัน อ้าวเฮ้ยสีสีชมพูป่ะสีชมพู